โรงเรียนไผทอุดมศึกษา
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูหน่อยกันอีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมารู้จักว่า ส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร และอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายบ้าง
อุปกรณ์การเรียนที่ต้องใช้ 1. หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ป.1 เล่ม 1 2. หนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ป.1 เล่ม 1 ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้รับหนังสือเรียนและหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรมตามไฟล์ที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ นักเรียนส่วนการศึกษา IP ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรมตามไฟล์ที่ครูหน่อยได้ให้ไว้ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา และในคาบเรียนออนไลน์วันนี้คุณครูหน่อยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายส่วนต่างๆของร่างกายได้ 2. เพื่อให้นักเรียนบอกความหมายคำว่าส่วนต่างๆของร่างกายได้ 3. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานด้านการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะครูหน่อยมีเกมสังเกตภาพทั้งหมด 3 ภาพมาให้เด็กๆลองสังเกตดูค่ะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 และภาพที่ 3 จากภาพเด็กๆบอกได้ไหมว่าคือสิ่งมีชีวิตใด เด็กๆลองคิดสิคะ ใช่ค่ะ ภาพที่ 1 คือปลา ภาพที่ 2 คือกระต่าย และภาพที่ 3 คือคนนั่นเองค่ะ แล้วทำไมเด็กๆถึงรู้ว่าเป็นปลา กระต่าย และคนล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เพราะเราสังเกตส่วนต่างๆของร่างกาย แต่เอ๊ะ ส่วนต่างๆของร่างกายนั้น หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ วันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องส่วนต่างๆของร่างกาย แต่เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร คุณครูหน่อยว่าก็ทุกส่วนที่ครูหน่อยเห็นนี่แหละค่ะ เด็กๆคิดเหมือนคุณครูหน่อยไหมคะ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมารู้จักว่าส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร และอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายบ้าง
ให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากนั้นให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 30 นะคะ เรามาเริ่มให้เด็กๆอ่านชื่อเรื่องกันนะคะ เด็กๆลองช่วยครูหน่อยอ่านชื่อเรื่องสิคะ ถ้าเด็กๆอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องที่ 1 ส่วนต่างๆของร่างกาย ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน ครูหน่อยมีหนึ่งคำถามในหัวข้อ คิดก่อนอ่าน คำถามคือ เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ครบทั้งหมดหรือไม่อย่างไร
จากคำถามที่ว่าเรามองเห็นส่วนต่างๆได้ครบทั้งหมดหรือไม่อย่างไร เด็กๆตอบว่าอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปหาคำตอบจากการอ่านในเนื้อเรื่อง แล้วกลับมาตอบคำถามนี้กับคุณครูหน่อยกันอีกครั้งนะคะ
ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน คุณครูหน่อยอยากให้เด็กๆอ่านคำสำคัญนี้ก่อนค่ะ เด็กๆไปอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกาย อ่านอีกรอบนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกาย เด็กๆช่วยคุณครูอ่านภาษาอังกฤษหน่อยสิคะ เก่งมากค่ะ Parts of body แปลว่าส่วนต่างๆของร่างกาย
ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ ส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร แล้วเราจะมองเห็นส่วนต่างๆได้ทั้งหมดหรือไม่ เด็กๆคิดว่าไงคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ
เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากอ่านเองให้เด็กๆกดหยุดเล่นวิดีโอไว้ก่อน เมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วก็มากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มอ่านเลยค่ะ ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆ ซึ่งบางส่วนอยู่ภายนอก และบางส่วนอยู่ภายในร่างกาย
เด็กๆทุกคนอ่านเก่งมากเลยค่ะ ครูหน่อยเชื่อว่าเด็กๆจะสามารถตอบครูหน่อยได้แล้วนะคะว่าส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร
ใช่แล้วค่ะ ส่วนต่างๆของร่างกายคือ ส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเราทั้งหมด
เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทุกส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าส่วนต่างๆของร่างกาย
คุณครูหน่อยมีรูปให้เด็กๆดู ดูสิคะว่ารูปอะไรเอ่ย จากรูปเด็กๆพอจะบอกได้ไหมคะว่าเรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ทั้งหมดหรือเปล่า
เราไม่สามารถมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ทั้งหมด เพราะตอนนี้ครูหน่อยก็มองไม่เห็นกระดูกหรือส่วนอื่นที่อยู่ภายในตัวของครูหน่อยได้เลยค่ะ
ตอนนี้เด็กๆคงรู้แล้วว่าส่วนต่างๆของร่างกายมีทั้งภายนอกและภายในร่างกาย ทำให้เรามองเห็นบางส่วนได้และมองไม่เห็นบางส่วน
เด็กๆ อยากอ่านย่อหน้าต่อไปกันหรือยังคะ ยังเหลืออีกหนึ่งย่อหน้านะคะ ให้เด็กๆช่วยกันอ่านนะคะ แต่พอเด็กๆอ่านแล้ว เด็กๆจะต้องบอกครูหน่อยด้วยนะคะว่า ในย่อหน้านี้มีคำถามอะไรบ้าง
เนื้อเรื่องมาแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากอ่านเอง ให้เด็กๆกดหยุดเล่นวิดีโอไว้ก่อน เมื่อเด็กๆอ่านจบแล้ว ให้เด็กๆกดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆไปอ่านเนื้อเรื่อง แล้วหาคำถามที่อยู่ในเนื้อเรื่องกันได้เลยค่ะ เราพร้อมกันหรือยังคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ อยากรู้ไหมว่าส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อย่างไร และเมื่อเราเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ เราได้ใช้ส่วนใดของร่างกายบ้าง เราจะไปหาคำตอบกัน จากย่อหน้านี้เด็กๆพบเจอคำถามอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ เราจะพบคำถามคือ ส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร หรือตอนเราเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ เราจะใช้ส่วนใดของร่างกายเราบ้าง
จาก 3 คำถามเด็กๆจะพบจากในเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะ เด็กๆสามารถไปหาคำตอบได้ในการทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ แต่วันนี้เด็กๆลองบอกครูหน่อยสิคะว่าส่วนต่างๆของร่างกายหมายถึงอะไร
ใช่แล้วค่ะ ส่วนต่างๆของร่างกาย หมายถึง ส่วนของร่างกายทั้งหมดที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเรา เช่น ทุกส่วนของตัวเรา แล้วส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ที่ไหนบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ บางส่วนอยู่ภายนอกร่างกาย บางส่วนอยู่ภายในร่างกาย เราก็สามารถมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายบางส่วนได้ และมองไม่เห็นบางส่วนค่ะ
วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณครูหน่อยอยากให้เด็กๆลองกลับไปทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ โดยการตอบคำถาม ในหัวข้อ รู้หรือยัง
คำถามรู้หรือยัง เรามองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ครบทั้งหมดหรือไม่อย่างไร โดยให้นักเรียนหลักสูตรอินสปายและความสามารถพิเศษ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป.1 เล่ม 1 หน้า 33 แล้วลองตอบคำถามกันดูนะคะ นักเรียนส่วนการศึกษา IP และนักเรียนที่ไม่มีหนังสือเรียน ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส 37 เรื่องส่วนต่างๆของร่างกาย ตามไฟล์ที่ครูหน่อยได้แนบไว้ให้นะคะ แล้วลองตอบคำถามกันดูนะคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นหัวข้อเขียนเป็นนี่ไหมคะ คุณครูหน่อยอยากให้เด็กๆ ฝึกเขียนคำนี้ค่ะ ส่วนต่างๆของร่างกาย ลองไปฝึกเขียนกันดูนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ อย่าลืมลองกลับไปคิดดูนะคะว่าร่างกายของเรามีส่วนต่างๆอะไรบ้าง ส่วนใดอยู่ภายนอกร่างกาย และส่วนใดอยู่ภายในร่างกาย เด็กๆจะได้ไปหาคำตอบในการทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ จากกิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะพบว่าเราไม่สามารถมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ทั้งหมด ก็เพราะว่าบางส่วนอยู่ภายนอกร่างกาย และบางส่วนอยู่ภายในร่างกายนั่นเองค่ะ
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ จากการทำกิจกรรมในวันนี้เด็กๆก็จะพบว่าส่วนต่างๆของร่างกายคือ ส่วนของร่างกายทั้งหมดที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเรา บางส่วนอยู่ภายนอกร่างกาย เราจะมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายได้ แต่บางส่วนอยู่ภายในร่างกาย เราจะมองไม่เห็นส่วนต่างๆของร่างกาย เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้และลิงก์ที่ครูหน่อยได้ให้ไว้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านลงในแพลตฟอร์ม ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมในคาบเรียนของครูหน่อยวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนและทำการบ้านมาส่งคุณครูหน่อยกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จบบทเรียนแล้วจ้า พบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะจ๊ะเด็กๆ